ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิหารโบราณหรือว่าเป็นโบสถ์เก่าของทางวัด
ครับ
นะครับอันนี้สร้างแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้พี่นัทเล่าให้ฟัง
ครับ
ชาวบ้านใช่ไหมร่วมกันสร้างแล้วก็มี
ใน ใช่ครับในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา
ท่านขุนอินด้วย
ครับ
ครับ
นะครับร่วมกันสมัยนั้นพระบรมโกศ
ใช่ครับยุคนั้น
แต่ว่าที่ถูกล้างไปอย่างนี้เพราะว่า หลังจากนั้นวัดล้างเองหรือว่าโดนสงคราม
ก็ผ่านสงครามเสียกรุงครั้งที่สองนะฮะ
อ๋อ
ก็ผ่านเวลามาอีกนะกว่าจะมาบูรณะในสมัยหลังๆอีกก็มายุคร.4
ครับผม
ร.5นะที่มาบูรณะ
ใช่
รัตนโกสินทร์ที่จะกลับมาเป็นวัดอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน
อีกรอบ ครับโอ้ท่านผู้ชม ทางวัดก็เก็บอนุรักษ์ไว้อย่างดีนะสวยงามมากเลย
ครับก็เมื่อปี
เนี่ย
2555 นะครับทางกรมศิลปากรก็ได้มาบูรณะ ครับ
อันนี้ยุคไหนครับ
ก็ยังเห็นนะ
พี่นัท
ลางๆเขียนไว้
ร.4 ร.5
ครับ
ตอนที่พี่แป๋วอะไรมาทำกันไม่รู้ต้นไม้ต้นนี้มีอย่าง ต้นนี้ก็น่าจะเป็น100
น่า
ปีเหมือนกันนะ
ใช่ครับตอนนั้นน่าจะเป็นต้นเล็กอยู่
ครับ
โอ้ยข้างในคลาสสิก
เอาดิไป
นะครับถอดรองเท้าตรงนี้นะฮะ
โอ้สวยงามนะผู้ชมเนี่ยมาดูนะแล้วก็ เหมือนเราแบบฉายภาพกลับไปสมัยกรุงศรีอยุธยานะโบสถ์เป็นอย่างนี้นะผู้ชมเนี่ยเขาสร้างด้วยอิฐขึ้นมานะ
ศรีอยุธยา
โอ้โห แค่ชมด้านนอกก็เห็นถึงความสวยงามคลาสสิกได้บรรยากาศอยุธยาตอนปลายจนพี่ๆนี่เขาเพลินกันเลยล่ะครับ <laughs> ด้านนอกนี่ว่าสวยแล้วด้านในทั้งสวยทั้งยังมีพระเก่าแก่ให้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยจะรออะไรกันล่ะครับเข้าไปกราบพระด้านในกันเลยจ้า
โอ้โหเข้ามาด้านในก็คลาสสิกนะครับทางวัดก็ยังเก็บไว้ได้อย่างสวยงาม
ครับ
ด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธรูปโบราณนะครับก็
ครับ
องค์ไหนฮะ
เป็นองค์พระประธานองค์ใหญ่ นะครับแต่เดิมนะครับจะเป็นพระพุทธรูปหินทราย
ครับ
นะแต่ปัจจุบันเนี่ยพอกด้วยปูนปั้นสีขาว
ครับ
นะครับก็จะเรียกว่าหลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์
ถูกสร้างตั้งแต่สมัยคุณอินนู่นเลย
ขอพรท่านเรื่องอะไรฮะหลวงพ่อขาวเนี่ย
ตำแหน่งหน้าที่การงาน
ความสำเร็จ
ความสำเร็จนะฮะ
ธรรมดาไอ้หนุ่มขอตลอดอะพี่ ไม่เคยคิดว่าจะไหว้พระเพื่อไหว้หรอก
แต่
พี่แทงก็แซวไป พี่หนุ่มนะเขาก็ขอเพื่อพวกเราทุกคนทั้งนั้นแหละนะ ทั้งเรื่องเมียเรื่องลูกไอ้หยอกหยอกครับผมแล้วพี่แท่งอ่ะขอเรื่องอะไรให้ใครเขาบ้างนะเนี่ยฮะ
มา
เอาก็เซียนแท่งจะขอหวยอย่างเดียว
ไม่มีผมไหว้พระก็คือว่า
แต่ มาขอจับใบดำไม่ได้นะครับ
นมัสการ อ้าวอ๋อมีเรื่องห้าม
ท่านชอบทหาร
ใช่ครับเพราะว่า
จะมาขอไม่ให้โดนอาหารเนี่ยเรียบร้อยโดนหมด
เรียบร้อยครับ มีคนเคยมาขอว่าขอให้ จับใบดำ
อืม
สรุปแล้วใบแดงทุกคนครับ
นะครับ
<laughs> ที่นี่เมืองนักรบนะอยุธยาอ่างทองเนี่ยนะ
ดู ไปขออะไรดูวัดด้วยนะฮะ
ครับ
จะขอพรอะไรก็ดูดีๆนะครับคุณผู้ชม ขอผิดนี่มีสิทธิ์ฟาวได้เลยนะจ๊ะแต่ก็อย่ามัวแต่ขอพรล่ะเอาเวลานี้ไปทำมาหากินกันด้วยนะครับผม
จริงด้านในก็ยังมีพระเกจิหลายท่านนะมีสมเด็จพระจันโต
ก็คิดดูว่าเก่าไม่เก่านี่ต้นโพขึ้นด้วยอ่ะ
ต้นนี้ก็เป็น100 ปีนะเอาออกก็ไม่ได้นะพี่แท่งเพราะว่าเสียหายเลย
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผนัง นะกำแพงวัดกำแพงโบสถ์นะล้มไปด้วย
แล้วก็อยู่มานานนี่จนแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุโบสถแล้วนะฮะก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะคลาสสิก
เคยเห็นแต่ในหนังเนอะเวลาเขาไปถ่ายกันองค์บากหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยนะ
นครวัดอ่ะนครวัดแบบนั้นอ่ะสมเด็จโตเคยมาที่นี่เล่าให้ฟังหน่อย
แบบนั้นเลยนะ ฮะ มาที่วัดนี้เหรอพี่
มีความผูกพัน
อ่า ครับ ท่านก็ได้มาพักแรมที่นี่เหมือนกันที่วัดขุนอินทร์
โอ้เดี๋ยวอีกหนึ่งจุดด้านหลัง
ไปตรงไหนฮะ
ไปฮะ
มีอะไรฮะ
ก็อยู่ติดกันนะครับออกประตูนะฮะหลังโบสถ์ไป
มีอะไรครับเซียนแท่ง
กราบขอพรหลวงพ่อขาวเล่าที่มาวิหารเก่ากันไปแล้วอย่าลืมมาชมความสวยงามของเจดีย์เก่าหรือเจดีย์แปดเหลี่ยมที่อยู่หลังวิหารกันนะครับจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าสวยมากเสียงจะสูงไปไหนเนี่ย
ด้านหลังอุโบสถ
ครับ
นะครับออกมาจะเจอเจดีย์แปดเหลี่ยมมีประวัติยังไงไหมพี่
ครับ
ครับก็เป็นเจดีย์โบราณนะครับคือสมัยก่อนการสร้างวัดสร้างโบสถ์
อืม
ครับ
ต้องมีเจดีย์
ครับ
แต่ เจดีย์ตรงนี้ไม่ได้มีบันทึกไว้ว่าเป็นเจดีย์ที่ประดิษฐานหรือว่าบรรจุ
อะไรแต่อยู่ในสมัยเดียวกัน
อะไร อยู่สมัยเดียวกัน
กับอุโบสถ
ครับ
น่าจะสร้างพร้อมโบสถ์นะฮะก็ตั้งแต่
ใช่
ก็คงจะมีพระมีอะไรบ้างนะตา
สมัยนั้น
ครับ
ครับ
ฮะ
มความเป็นวัดไทยอ่ะนี่ก็คือเจดีย์เก่าแก่ตั้งแต่ยุคพระบรมโกศเลยแต่เห็นบอกว่าสมัยนั้นท่านพระราชทานทองมา
ใช่ครับพระราชทานทองคำ
ทองคำอ่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยพระพุทธไสยาสน์เหรอ
ที่เกศพระพุทธไสยาสน์
อ๋อตรงช่อขึ้นไปเลยฮะอ๋อครับ
ที่เป็นเปลวไฟ ตรงเศียรพระนอน
เป็นทองคำแท้ๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปจุดไหนกันต่อครับพี่นัทครับ
ไป ที่โบสถ์ไฮเทค
นี่
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
โบสถ์วัดขุนอินทร์โบสถ์ไฮเทคครับมีลิฟต์มีบันไดเลื่อน
ไปเลยครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทย โบสถ์ที่มีบันไดเลื่อน
มีลิฟต์ด้วยฮะ
เดี๋ยวรอให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะเนี่ยบันไดเลื่อนจริงๆ ดูโอ้โห
คลาสสิก
ครับ
สำหรับผู้สูงอายุนะครับนะฮะหรือว่าคนที่เขาพิการ
อย่าคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองอะไรนะเพราะอันนี้เนี่ยเราคิดเผื่อสำหรับคนเฒ่าคนแก่ที่มา
นะฮะ ครับ
นะครับก็จะได้
หรือเปล่าพี่
ครับ
สะดวก
จุดประสงค์
ใช่ครับก็คือที่นี่ก็จะเป็นโบสถ์ไฮเทคโบสถ์วัดขุนอินทร์นะครับมี
ถูกไหม
ครับ
ลิฟต์มีบันไดเลื่อนนะฮะวีลแชร์ก็สามารถขึ้นลิฟต์มาที่
ครับ
โบสถ์ชั้น2ได้
อำนวยความสะดวกวันไหนที่ไม่มีคนจริงๆแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ก็ปิด
มันก็ไม่ได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ
ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ถ้าไม่มีคนก็บันไดก็จะหยุดถ้ามีคนมาก็เซ็นเซอร์ก็จะทำงาน
นี่ฮะเป็นชั้นสองชั้นสองนี่จะเป็นอะไรฮะ
พระประธานนะครับพระพุทธมหามงคลจินดาพล
อ๋อ
ว้าว
บพิตร นะครับก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งเกจิ นะครับ
ทั่วประเทศนะฮะ
ทั่วประเทศมาประดิษฐานให้
ครับ
ได้สักการะบูชาแล้วก็ขอพร
โอ้
โอ้โหแม่เจ้ามันช่างสวยงามสบายหูสบายตาสะดวกสบายใจอะไรแบบนี้อุโบสถใหญ่กว้างสวยมากและที่สำคัญมีพระศักดิ์สิทธิ์ให้กราบขอพรกันอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ท่านที่มาที่วัดขุนอินทประมูลต้อง มา ขอพรที่องค์พระประธาน ครับโบสถ์วัดขุนอินทร์หรือหลายๆท่านจะเรียกว่าโบสถ์ไฮเทคโบสถ์ร้อยล้าน
ครับ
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 นะฮะก็ได้เริ่มมีการก่อสร้างนะครับตั้งแต่ปี 2550 นะครับแล้วก็ได้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตไปเมื่อปี
ครับ
2557 นะฮะแล้วก็ได้เจ้าภาพหลักนะครับท่านดร.เถลิงเหล่าจินดา
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งเป็น ผู้อุปถัมภ์ในการสร้างโบสถ์หลังนี้
ครับตัวโบสถ์ใหม่หรือโบสถ์ไฮเทคของเราเนี่ยกี่ชั้นนะ
ครับ
จริงๆแล้วคือ3ชั้น
สามชั้น
นะฮะแต่
มีด้านบนอีกแล้วฮะ
ด้านบนยังมีอีก
ด้านบนจะเป็นห้องเก็บของ
เอาเก็บของ
อ๋อ
นะครับ
ก็คือชั้นที่1ก็จะเป็นสถานที่สำหรับใช้ จัดงานจัดทำบุญจัดประชุมสัมมนาได้
อ่า
นะครับแล้วก็ชั้น2ก็คือชั้นนี้ก็จะประกอบพิธีทางศาสนา
ครับ
ในการอุปสมบท
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ทำบุญในวันสำคัญแล้วก็
พระประธานล่ะครับ
ครับพระประธานพระพุทธมหามงคลจินดาพลบพิตร
โอ้
อืม
องค์นี้แหละฮะที่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นะครับ ซึ่งได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชทานชื่อ
อืม
นะครับมาที่โบสถ์นี้ก็คือมาลอดโบสถ์กัน
อืม
นะฮะโดยการที่เราเดินเข้ามาจากชั้นที่ 1เราเดินเข้ามาก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับก็จะเป็นการลอดโบสถ์อัตโนมัติ
ครับ ก็เหมือนสักครู่นี้เมื่อสักครู่ที่เรามาก็เหมือนลอดโบสถ์นะ
อ๋อ
ใช่ครับ
นะฮะที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยตรงนี้ชั้นสอง
ครับ
ครับ
นะครับถ้ามาข้างล่างก็คือลอดมา
ครับ
ครับ
ลอดพระประธานมา
ครับ
ครับก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
นะครับ
ตามความเชื่อ
ตามความเชื่อของคนไทย
ครับแล้วก็
งานบุญวัดล่ะ
งานใหญ่ๆนะครับของวัดนะครับที่จะมี การออกบูธออกร้านจำหน่ายสินค้าก็จะมีในช่วงของ ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย10 วัน 10 คืน
ชื่องานว่า
นะครับ งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองหรือขุนอินเกษตรแฟร์
จัดที่วัดแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานร่มโพทอง
อืม
ไหว้พระนอนขอพรพระใหญ่นะก็จะเป็นช่วงเข้าพรรษา10 วัน
อืม ครับ
10 คืนอีกเช่นกัน
อืม
แล้วก็ พิธีที่สำคัญของวัดขุนอินทประมูลก็คือ การถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อพระนอน
อืม
นะจะจัด 4 ครั้งนะครับจะมีการเปลี่ยนผ้าพระนอน4ครั้งด้วยกันครับครั้งที่1ของปีก็จะเป็นวันมาฆบูชาครั้งที่2ตรงกับวันวิสาขบูชาครั้งที่3วันอาสาฬหบูชาแล้วก็ครั้งที่4นะครับจะเป็น จะจัดตรงกับวันที่30ธันวาคมของทุกปี
ก็เชิญชวนนะครับใครยังไม่เคยมานะฮะวัดขุนอินทประมูลนะครับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับก็เชิญนะฮะทุกคนนะครับมาทำบุญกันได้ที่นี่ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่นัทเป็นอย่างมาก
พี่
ครับสวัสดี
เลยนะฮะ
นัทขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ